คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ
โอเคก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะจ๊ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Baby Hot Spin ด้วยนะวันนี้เรามาจัด แม่สาวถ้ำมา ทุน 5,300 หรือว่าเป็นทุนที่ ก็เยอะอยู่อ่ะได้เรื่องอยู่คุณผู้ชม เพราะงั้นวันนี้เราจะมาเล่นแบบติ่มติ่มไม่ได้ติ่มติ่มไม่ได้ว่ะ ต้องออกตัวแรงนิดนึง ยังไง70แล้วกัน ถ้าเปิด bet 100เลยอาจจะดูเร่งรีบไปหน่อยคุณผู้ชม เดี๋ยว bet 100ค่อยว่ากัน วันนี้เรากะมา ล่าโบนัสกันอยู่แล้ว ขอ10หมุนรองเชิงไปก่อน วันนี้ใส่แว่นแล้วก็มีค้อนถ่อด้วยคุณผู้ชม แหม่ฮึกเหิมจัด โอ้ scatter มา3นะ ยังบอกอะไรมากไม่ได้วันนี้ผมเล่นที่เวลาอยู่ที่ สามทุ่ม 30คุณผู้ชม นี่คือเวลาที่แบบว่า lucky time สุดแล้วกูเล่นเวลานี้ประจำ สำหรับใครที่ผ่านไปผ่านมานี่ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันได้คุณผู้ชม แล้วก็ช่องเราจะมีแจกรางวัลด้วยคุณผู้ชมยังไงก็ฝากติดตามไว้ด้วยจ้ะ เดี๋ยวจะอัปเดตอีกทีว่ามีกิจกรรมแบบไหนบ้างคุณผู้ชม อุ้ยออกมาเมื่อกี้ 1,400 เลยนะ เอาเรื่องจัดว่ะ โอ้10ช่องแรกไม่ใช่ช่อง สวยอยู่ ยังไง โอ้ยน่าจะมี10นะ มาตอนนี้เรากำไรมา 2,000 ได้นะ โอเคอยู่ไปต่อแล้วกันขอขึ้น100เลยแล้วกันคุณผู้ชมเพราะว่าวันนี้กะว่าจะมา ล่าที่ bet 100นะ สำหรับ free game ล่าโบนัสกันไป bet 100ไป รู้สึกว่า bet 100มันพอดีแล้วอะ เล่น bet 200 bet 300นี้ค่อนข้างที่จะลำบากนะคุณผู้ชม เพราะว่าเรา เอาแน่นอนกับมันไม่ได้จริงๆว่ะสาวถ้ำเนี่ย เป็นอะไรที่ <laughs> ต้องใช้ดวงเยอะพอสมควรนะเกมนี้ แต่ถ้ามันได้แตกเนี่ยก็คือโหดจัดเลยไงโหดจริง กูเจ สวยอยู่ เม็ดร้อยยาวๆคุณผู้ชม มาหรือเปล่า ไม่มามาหรือเปล่า ไม่มาไม่ว่ากันนะ ไม่ว่ากันว่ะไปต่อเฮ้ยมาเฉยเอ้า งงจัดกู เฮ้ย เอาว่ะเอาเรื่องว่ะ โอ้ยฮะคูณ4 7หมุน โอ้ถือว่าคูณกากมากนะ กากเกลื่อนมาก โอ้โหอะไรวะเนี่ย โอ้โหออกมา160กูถามจริงเหอะ กูถามจริง โอ้โห ให้เกียรติค้อนทอกูด้วย โอ้โหหนักจริงหนักจริง เริ่มมาแล้วนี่เป็นช่วงที่แบบว่าขาลงนะ เราต้องอยู่กับช่วงนี้ไปสักพักใหญ่ๆคุณผู้ชม ขอต่อด้วย30หมุนแล้วกัน ไปเรื่อยอ่ะ ยาวๆอะ อุ้ย10ช่อง3จะมาไม่มานะเดี๋ยวเป็นเจมาตรงนี้สวยอยู่ โอ้เมื่อกี้ scatter ลงนะ free game ลงแต่ว่า นั่นออกมาที่160คุณผู้ชม bet 100อ่ะ ว่าเป็นอะไรที่แบบโอ้โห กูไม่รู้จะบรรยายไงวะ มันเป็นภาพที่ <laughs> มีหลากหลายลมมากเหลือเกิน เกลือจัดเลยอ่ะ แต่อย่างว่าแหละยังเหลือทุนให้เล่นเยอะอยู่ ขอ120ดูบ้างดิ รู้สึกว่าเบ็ดร้อยนี่ค่อนข้างที่จะ ไม่ไปไหนมาไหนนะ ขึ้นเลย แบบไม่มีเหตุผลอ่ะ โอ้ต้องลดว่ะ70แล้วกัน ลืมดู Cash Wallet เมื่อกี้แม่งเหลือ 3-4 พันนี่เฮีย ต้องลดแล้วแหละ ต้องถอยนะไม่ถอยตาย หนักจัดว่ะ โอ้โห10 ทีแล้วกัน โอ้เหลือ 2,000 คุณผู้ชม 2,000 ว่ะ ไม่อยากเสียเลยอ่ะคือเอามาเยอะไง โหเชี่ย กัดฟันสู้ฮะ สู้กันไป เป็นเจเป็นเอโอ้โหไม่ได้อะไรเลยอ่ะเฮ้ยไอ้ชายโอ้ยมาเฉยวะ อะไรวะ อ่ะดี ดีกว่าไม่มีอะไรวะ ผมมาแบบไม่ค่อยได้ตั้งตัวเลยนะ สำหรับฟรีเกมคุณผู้ชม มาแบบจู่ๆมันก็มา งงจัดไว้ ดีละ โอเคมาเป็นช่องแรกจะเป็นอะไรหรือโอ้โห มันจะเป็นหน้าฟ้าก็ได้เป็นหน้าเขียวก็ได้เฮ้ยออกมา 1,400 ว่ะ และจังหวะนี้คูณ10เหลือ5หมุนวันยังไงมันก็ต้องบวกให้กูบ้างเหอะจริง โอ้โหมึง กูได้มา 1,500 เฮียกักเกลื่อนเหลือเกินเมตร70เหลือจะเชื่อ 1,500โอ้โห กูกดจนเมื่อยมือแล้วเนี่ย มาไหนๆก็ไหนๆแล้วว่ามันก็ต้องเบ็ดร้อยคุณผู้ชม ไม่ไหวก็อย่าฝืน ให้มันจบลงแค่นี้ มา ตายเป็นตาย แบบวัดใจจัดอะเคอยู่นะสวยอยู่นะอุ้ยแล้วเคเต็มกราฟไง 2,900ไม่เรียกไอ้เต้าได้ไงวะ 3,000 ออกมา8 3,080 วะ มา เอากลับกลายเป็นว่าไอ้แต่ข้างนอกนี่หนักกว่าอยู่ข้างในนะ ข้างในนี่แม่งโอ้เกลือจัดเลยอะ ข้างนอกแม่งโคตรสวย กัดฟันไปคุณผู้ชมบิดร้อย เดิมพันแบบนี้มันก็ยังมีข้อดีอยู่นะต่อให้มันจะเสี่ยงแต่ว่ามันก็มีข้อดีที่ทำให้เรากลับดึงเกมกลับขึ้นมาได้คุณผู้ชม แต่ข้อเสียก็คือถ้าวันนั้นคุณซวยจริงอ่ะ คุณก็ไม่ได้เหี้ยอะไรเลย โอ้ ยังก็ฝากไว้ด้วยนะรับชมเพื่อความบันเทิงคุณผู้ชม อย่าหาไปเล่นตามเด็ดขาด ว่าเป็นอะไรที่แบบฆ่าตัวตายมากอะเกมนี้แม่งเหี้ยจริง หัวหน้าเขียวมาตรงนี้ได้เชื่อมอะไรหรือเปล่านะมีเคมีคิวมีหน้าทองโอ้โหมีหน้าม่วง สารพัดหน้าเหลือเกินตอนนี้ แล้วไหลหรือเปล่าโอ้โหไหลนะคูณ7มาคูณ7โอ้โหน่าจะเป็นเคช่องแรกให้หน่อยนะ แม่ไหลสวยเหลือเกินนะ เราได้ทุนกลับคืนมานะ 5,000 สู้กันใหม่อะ เซตกันใหม่อะจังหวะนี้ โอ้โห เป็น A สวยไม่ใช่10สวยอยู่ โอ้ไหลข้างนอกสวยว่ะเมื่อกี้ ในเรื่องอยู่แล้ว J มา โอ้ย เป็น K สวยอยู่ โอ้ไหลยากนะจังหวะนี้ แต่ดีกว่าไม่ได้อะไรนะ ลงมาอยู่ที่ 3,600 นะสำหรับทุนเราคุณผู้ชม ไม่รู้ชะตากรรมว่ะ ขอยืนพื้นเบ็ดร้อยยาวๆแล้วกัน ไม่ได้อะไรก็ให้มันรู้ไป จริงๆกูก็กำไรสักนิดหนึ่งก็ดีนะ กำไร 1,000 2,000 ก็น่าจะเลิกนะเมื่อกี้นะ แต่ด้วยความที่ว่าทุนมาเยอะไงมันต้องแตกหมื่นคุณผู้ชม อย่างน้อยต้องได้สักครึ่งหนึ่งอะของทุนคุณผู้ชม โหหน้าแดงได้เปล่าวะ หน้าแดงจะยากเกินไปโอ้โหไม่ได้ว่ะมันยากจริงอะ อันนี้มันยากจริงอะ ไม่ใช่เรื่องง่ายแล้วเหลือ 1,700 ไง Cash Wallet ตอนนี้คุณผู้ชมเป๋าตังค์จะหมดแล้วไงแต่ว่าหน้าม่วงมาดิ 1,500 ก็มาดิวะ โอ้แล้วหน้าเขียวมาสวยแล้วไหล JQ ไง480แล้วคูณ5ไหลได้แรงต่อไงเฮีย มาดิวะก็มาดิวะ ก็มาดิโอ้แล้วไหลคูณ8ไงโอ้โห 4,295ว่ะ เอาจัดเอาจัด แทบดิ้นเมื่อกี้แทบดิ้นว่ะ แต่ว่ายังไม่กูยังไม่ได้กำไรเลยจริง แม่งยังสวยอะ แต่แค่ทุนคืนมาแล้วนะคุณผู้ชมแม่ตื่นเต้นนะเมื่อกี้นะตื่นเต้นจริงว่ะ โอ้โห ต้องมาแล้วว่ะจริง แต่ว่ามัน3ช่องไงแล้วได้คิวมาตรงนี้เป็น J ช่อง2ก็น่าจะดีแต่ว่าเราได้หน้าทองนะตรงนี้ได้หน้าทองมาแล้วได้10ด้วยไงเรียบร้อยเลยไหล J ด้วยนะคูณ5ตรงนี้ คูณ4คูณ4อันแรกคูณ5มา ถ้าเป็น K ช่องแรกนะ หรือเขียวช่องแรกก็ยังดีนะ ตามนัดว่ะ 1,350 มึงต้องมาแล้วว่ะ scatter กูถามจริง กูถามจริงว่ะ ยังไม่ได้ไอ้เหี้ย ยังไม่ได้อีก กูขอร้อง แล้วไหลคูณ8ไป คูณ8ไปต้องหน้าฟ้าแล้วล่ะถ้ามึงจะไหลขนาดนี้มึงไหลคูณ10เถอะ โอ้ไม่ได้ว่ะ แม่ทำสถิติไว้ที่คูณ8ออกมาที่ 5,200 ว่ะ เอาเรื่องขึ้นหมื่นว่ะคุณผู้ชม ขอไปต่ออีกสักหน่อยแล้วกัน อันนี้คือเหิมเหลือเกินว่ะรู้สึกเหมือนเกมกำลังมานะ เกมกำลังมาเลยอ่ะ โอ้โหเรียบร้อยไง bet 100รอบนี้ต้องได้คุณผู้ชมต้องได้อะไรแล้วแหละ เพราะว่าที่ผ่านมา2ครั้ง2ครานี่ โอ้โหเกลือไม่มีเช่นดีเลยนะ รอบแรกนี่โดนไป160รอบ2นี่ได้แค่ 1,500รอบ3ว่าไง ประวัติศาสตร์จะไม่ซ้ำรอยหรือเปล่า7หมุนกับคูณ8โอเคอยู่ขอแค่คูณ10ก็ได้อะ คูณ10ก็ยังดีแล้วขอตัวสวยๆอะที่เหลือ ตัวสวยๆมาดิเคมันก็ยังโหดอยู่ไงเบ็ด100 2,400ไปดิ และคูณ12จังหวะนี้ว่ะเหลืออีก5หมุนเหลือครึ่งทางคุณผู้ชมมันต้องมีอะไรดีๆรออยู่หรือเปล่าแล้วหน้าเขียวโอ้โห 1,080ว่ะ เอมาต่ออีกมึงยังไง10ช่องแรกยังไม่ได้ โอ้ตอนนี้คูณพอใจแล้ว พอใจแล้ว4หมุนเพื่อน แบบ กำไรล้วนๆมาจังหวะนี้เลิกเลยนะ คือถอยเลยนะพอ ไม้นี้จบพอ โอ้โหอดทนมานานนะ กลับกลายเป็นว่าข้างนอกนี่ช่วยชีวิตเราไปหลายทีคุณผู้ชมออกมาที่2ไม่ใช่ 7,200 นะโอ้ยเอาเรื่องว่ะ ประมาณนี้แล้วกันก็ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยคุณผู้ชมเพื่อคุณจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆแล้วก็พี่เหมียวไม่ใช่พี่เหมียวดิ กูย้ายออกมานี่ว่ะ ไม่ใช่พี่เหมียวแล้วกูต้องตั้งชื่อตัวเองว่าอะไรวะเนี่ย กูต้องตั้งชื่อว่าพี่ฮอตเนี่ย พี่ฮอต เอาเป็นว่าพี่ฮอตจะแจกทุนแล้วกันคุณผู้ชมยังไงก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันสำหรับคลิปนี้เนาะ ประมาณนี้ประมาณนี้ช่องเก่ามันบินไปนะต้องมาสร้างช่องใหม่คุณผู้ชม ยังไงก็ฝากไว้ด้วยช่องนี้จะ ปั้นใหม่แล้วก็แจกรางวัลเรื่อยๆเลย กราบขอบพระคุณที่รับชมแล้วก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับผม